กรมปศุสัตว์จัดงานวันไข่โลกครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อกระตุ้นให้คนไทยเห็นประโยชน์ของการบริโภคไข่ไก่ค่ะ นายวิมลจันทรโรไทยรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดงานวันไข่โลก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การค้าสยามสแควร์วัน เพื่อเผยแพร่ความรู้คุณประโยชน์ของไข่ไก่และการบริโภคไข่ที่เหมาะสมกับประชาชนแต่ละวัย พร้อมกับใช้โอกาสนี้ในการเริ่มต้นโครงการรณรงค์บริโภคไข่ไก่ตามที่คณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่และผลิตภัณฑ์ หรือเอกบอร์ดได้กำหนดยุทธศาสตร์ไก่ไข่ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่มุ่งสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภค การสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกร และตั้งเป้าให้มีการบริโภคไข่เพิ่มขึ้นจาก สองร้อย ฟองต่อคนต่อปี เป็น สามร้อย ฟองต่อคนต่อปีสำหรับกิจกรรมในงานวันไข่โลกมีนิทรรศการที่แสดงถึงคุณค่าของไข่ การรณรงค์บริโภคไข่ไก่ รวมถึงการจำหน่ายไข่ไก่ในราคาพิเศษ ด้านภาคเอกชนร่วมกันกระตุ้นการบริโภคไข่ไก่โดย เซเว่น อีเลฟเว่น เปิดตัวแคมเปญใหม่ ไข่กินกับอะไรก็อร่อยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น โดยเพิ่มความหลากหลายของเมนูไข่พร้อมรับประทาน ทั้งไข่ลวก ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ที่เน้นความสะดวกสบายในการดำรงชีวิตคาดว่าตลอดช่วงของการจัดแคมเปญตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน จะสามารถจำหน่ายไข่ได้วันละ สี่แสน ฟอง จาก แปดพัน สาขาทั่วประเทศ